ที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเห็นชอบร่างหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ ซึ่งมติที่ประชุมค่ะได้เห็นชอบร่างหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการสืบเนื่องจากที่กคศค่ะได้ประกาศใช้หลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นระยะเวลานานแล้วหลักเกณฑ์ดังกล่าวจึงไม่สอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันรวมไปถึงองค์ประกอบเพื่อใช้พิจารณาการย้ายกรณีปกติอย่างไม่สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่งที่เกิดขึ้นใหม่ตามว สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเดิมหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายกำหนดให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยสองปีและดำรงตำแหน่งครูอีกสองปีรวมเป็นระยะเวลาสี่ปีค่ะจึงจะสามารถยื่นคำร้องขอย้ายได้ ทำให้ข้าราชการครูที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งในสถานศึกษาที่อยู่ห่างไกลภูมิลำเนาต้องรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นและขาดขวัญกำลังใจในการทำงานกคศจึงพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นและเพื่อประโยชน์ในการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจึงได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการโดยสรุปสาระสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง กำหนดให้นำหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายกับทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ สอง กำหนดการย้ายเป็นสามกรณีได้แก่การย้ายปกติการย้ายกรณีพิเศษและการย้ายเพื่อประโยชน์ของทางราชการ สาม การปรับแก้หรือเพิ่มเติมการย้ายในแต่ละกรณีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การย้ายกรณีปกติผู้ที่ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อพ้นการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มและได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูแล้วสามารถยื่นคำร้องได้เลยไม่ต้องรอสี่ปีสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานในหน้าที่ความรับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาปัจจุบันติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เดือนนับถึงวันสุดท้ายที่กำหนดให้ยื่นคำร้องขอย้ายโดยสามารถนำระยะเวลาที่เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในสถานศึกษาไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เดือนมาใช้โดยจะเปิดให้ยื่นคำร้องสองครั้งค่ะคือครั้งที่หนึ่งยื่นคำร้องเดือนมกราคมให้ใช้พิจารณาย้ายระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน ครั้งที่สองยื่นคำร้องเดือนกรกฎาคมให้ใช้พิจารณาย้ายระหว่างวันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมโดยองค์ประกอบการพิจารณาย้ายปรับให้สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่ง ว สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง การย้ายกรณีพิเศษเพิ่มเติมรายละเอียดเหตุของการย้ายให้ชัดเจนขึ้นและกำหนดให้ผู้ขอย้ายระบุอำเภอในจังหวัดที่ประสงค์ขอย้ายไปดำรงตำแหน่งเพื่อให้ผู้ขอย้ายได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วโดยให้สพทที่รับย้ายเป็นผู้พิจารณาสถานศึกษาให้ไปดำรงตำแหน่งและดำเนินการนำเสนอกสจ.พิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็วภายใน สี่สิบห้า วัน สาม การย้ายกรณีเพื่อประโยชน์ของทางราชการกำหนดเหมือนเดิมค่ะเนื่องจากหลักเกณฑ์และวิธีการเดิมได้กระจายอำนาจให้สพท.หรือส่วนราชการอื่นเป็นผู้พิจารณาย้ายได้ตามความเหมาะสมโดยคำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการ